บ้านของผมมันเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและเสียงตะโกน ผมยังรู้สึกกลัวที่จะอยู่บ้านกับพวกเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะไม่อาจรับมือกับการที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันทุกวันแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ญาติพี่น้องหรือแม้แต่ตัวผม เพียงแค่เหตุผลพวกนี้ทั้งพ่อและแม่ก็เริ่มทะเลาะกัน ผมเคยตื่นมากลางดึกเพราะเสียงตะโกนของพ่อแม่ตะคอกใส่กัน จนผมสำเร็จวิชาทนเสียงดังๆจนนอนหลับสนิทได้ เอาจริงๆมันก็ชินแหละ เวลาที่จะหนีจากพวกเขาได้ก็คือตอนที่ผมอยู่โรงเรียน หรืออยู่สถานที่อื่นที่ไม่ใช่บ้าน ผมทนกับอะไรแบบนี้มาสิบแปดปีแล้ว แต่หลายเดือนมาเนี่ยมันเป็นชีวิตที่แย่มาก ผมเครียดเพราะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย และเสียงทะเลาะกันก็ทำให้ผมไม่มีสมาธิในการอ่านเลย เสียบหูฟังก็ไม่เป็นผล ผมโดนเสียงพวกนี้กรอกหูจนกระทั่งสะดุ้งโหยงแทบทุกครั้งที่มีคนแปลกหน้ามาตะโกนอะไรสักอย่างในถนนที่ผมเดินอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อสองวันก่อนสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในชีวิตผมมันก็เกิดขึ้น ผมออกจากบ้านในตอนเช้าเพื่อไปโรงเรียน เพราะโดนเสียงที่พ่อแม่ทะเลาะกันปลุกเช่นเคย และเมื่อผมกลับมา ทุกอย่างกลับเงียบสนิท แม้ว่าทั้งคู่จะอยู่บ้านก็ตาม ผมประหลาดใจมากที่เห็นพ่อตอนห้าโมงเย็น ทั้งที่เขาต้องเลิกงานไม่ต่ำกว่าสามทุ่มแท้ๆ แต่ที่อึ้งกว่าคือ เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพวกเขานั่งข้างกันโดยไม่คุยกันเลย ไม่ตะโกน ไม่ทะเลาะกัน ไม่แม้แต่จะบ่นนู่นบ่นนี่ พวกเขาแค่นั่งอยู่บนโซฟา นั่งจ้องทีวีที่ปิดอยู่ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและเข้านอนทันที ในบ้านมันไม่เคยเงียบขนาดนี้ และผมต้องใช้จังหวะเนี่ยรีบนอนให้หลับก่อนที่ความเงียบจะหายไป แต่เช้าวันถัดมาและเช้านี้ก็เงียบเช่นกัน ตอนนี้มันเงียบมากจนรู้สึกไม่สบายใจ ตลอดชีวิตผมโหยหาความเงียบ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเหมือนกำลังจมอยู่กับมัน ผมหวังว่าวันนี้มันจะดีขึ้นหลังจากที่พวกเขาจัดงานศพ ตอนแรกผมคิดว่าการฆ่าตัวตายจะนำความสงบสุขมาสู่บ้านหลังนี้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าที่คาดไว้ ผมแปลกไหมที่อยากให้พ่อแม่กลับมาทะเลาะกันอีกครั้ง เมื่อก่อนมันสดใสกว่านี้ เดี๋ยวเนี่ยเดินผ่านกันแทบไม่ได้พูดอะไรกันเลย ผมไม่ชอบเลยอ่ะ มันจะดีกว่าถ้าพวกเขาทะเลาะกัน เมื่อสองสามปีก่อน ผมกำลังเดินไปขึ้นรถหลังเลิกเรียน ในขณะที่สังเกตเห็นผู้หญิงน่ารักคนหนึ่ง ผมของเธอเป็นสีดำตรงไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ กำลังเดินเตร่ไปทั่วมหาลัย และมองโทรศัพท์ของเธอตลอดเวลาราวกับว่ามันคือ Google Map ผมเดินเข้าไปหาเธอแล้วพูดว่า หลงทางเหรอครับ ให้ผมช่วยไหม เธอยิ้มให้แล้วบอกผมว่าเธอไม่ได้หลง แต่ต้องไปรับเพื่อนที่ดันลืมกุญแจไว้ในรถ ผมเล่นมุกแป๊กเพื่อล้อเธอว่าสภาพเธอตอนนั้นดูเหมือนคนหลงทางแค่ไหน เมื่อเธอหยุดหัวเราะ เธอถามว่าจะขอยืมมือถือของผมได้ไหม เพราะแบตหมดแล้ว นั่นมันโกหกทั้งเพ เธอเพิ่งดูโทรศัพท์ของตัวเองก่อนที่ผมจะเข้าหาเธอ และก็เห็นชัดเจนว่าหน้าจอมือถือมันเปิดอยู่ แต่ผมไม่สนใจหรอก แค่น่ารักก็พอแล้วป่ะ ต่อมาในคืนนั้น ผมเห็นชื่อใหม่อยู่ในรายชื่อติดต่อ เจส ผมทำการเชื่อมต่อทันทีและเริ่มส่งข้อความหาเธอ ความสัมพันธ์เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ออกเดทครั้งแรก คุณคงคิดว่าพวกเราเป็นคู่รักที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยมั้ง ถ้าเห็นการออกเดทของเรา เรามักจะหัวเราะให้กัน ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็ตาม แต่จริงๆแล้วมีบางอย่างเกี่ยวกับเธอ มีบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจหลังจากเดทแรก เธอดูแปลกไป มันกลายเป็นความไม่สบายใจของผม ผมจะกลับบ้านและคิดถึงสิ่งที่ผมทำให้เธองอน แต่ผมก็นึกออกแบบชัดเจนไม่ได้เลย เธอก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆ แต่เสียงในหัวผมยังคงบอกเสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเธอ สุดท้ายผมสรุปว่าผมคิดมากไปเอง ถึงยังไงผมก็ชอบเธอมากๆ จนกระทั่งเราเริ่มมีเซ็กส์กัน เดทครั้งที่หก เรากำลังดูหนังที่บ้านพ่อแม่ของเธอ ซึ่งพวกท่านนอนหลับเป็นตายอยู่ชั้นบนนะนะ ดูได้ไม่นาน อารมณ์มันก็ค่อยๆพาไป เริ่มสัมผัสเนื้อตัวกัน กอดกัน นำไปสู่ความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ผมไม่ได้มีเจตนาจะโรคจิตนะ แต่การมีเซ็กกับคนรักมันโคตรจะน่าทึ่งเลย แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าทึ่งกว่า หลังจากเสร็จกิจ ผมเพิ่งสังเกตว่าถุงยางอนามัยมันถูกตัด เชี่ยเอ้ย เธอเป็นคนทำงั้นเหรอ ผมเงยหน้าขึ้น และเธอก็มีใบหน้าที่พอใจ ราวกับว่าเพิ่งปล้นธนาคารได้หรือทำผิดอะไรสักอย่าง ผมโกหกแฟนสาวว่ามีเหตุจำเป็นต้องรีบกลับบ้านด่วน เธอพยายามจะถามผมว่าเป็นอะไร แต่ผมรีบออกมาอย่างรวดเร็ว คืนนั้นหัวของผมหมุนจนแทบจะระเบิดออกมา พี่ชายผมเดินเข้ามาในห้อง และบอกให้ฉันเลิกหัวเราะเสียงดังสักที เพราะเขาจะนอน ผมยังไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร ผมไม่ได้หัวเราะเลย อย่างน้อยผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น ผมกดตัวอยู่บนเตียง จากนั้นพี่ชายก็ปิดประตูออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ วันรุ่งขึ้น สมองของผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะต้องมาครุ่นคิดแผนเพื่อชิงไหวชิงพริบเธอ ผมใช้เวลาเช้าวันนั้นในการรวบรวมสิ่งของจำเป็นและขับรถไปที่ร้านอาหารที่เพื่อนของผมทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ ผมบอกเขาว่าผมจะพาเจสมาที่นี่คืนนี้ และต้องการให้เพื่อนของผมใส่ยาเนี่ยลงไปในเครื่องดื่ม คลาย เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผม ถึงแม้จะรับงานนี้อย่างไม่เต็มใจก็เถอะ เธอโล่งใจเมื่อผมตอบข้อความที่เป็นกังวลของเธอ ผมบอกว่าตอนนั้นเพิ่งนึกได้ว่าลืมปิดเตาแก๊ส ก็เลยรีบกลับบ้าน ส่วนเรื่องโทรศัพท์ ผมบอกว่าผมทำมันหายเมื่อกลับถึงบ้าน กว่าจะหามันเจอก็ถึงช่วงบ่ายไปแล้ว เธอคิดว่าผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอุบายถุงยางบ้านั่น ผมพอจะเดาความรู้สึกของเธอออก ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีเท่ากับการได้เห็นแผนการดีๆออกมาอย่างสมบูรณ์แบบหรอกนะ แต่คราวหน้ามาถึงตาผมแล้ว คลายใส่ยาลงไปในเครื่องดื่มของเธอพอดี การได้ดูเธอจิบโค้กนั่นเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต ฉันชนะแล้วเจส ผมคิดในใจขณะที่เธอวางแก้วเปล่าลงบนโต๊ะ ผมจะเลิกกับเธอในวันรุ่งขึ้น แต่น่าเสียดายที่เธอเสียชีวิตขณะนอนหลับ ผมได้รับ voice mail สามสิบ ฉบับจากคลายในเช้าวันนั้น ผมเมินเฉยต่อมัน ก็นั่นแหละ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะว่า อย่านอนกับพวกคนบ้า มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอก